เช้านี้นะครับ อุดรไรเดอร์ก็มาร่วมงานวิ่งการกุศลที่ บ้านธาตุ อำเภอเพ็ญนะครับ ไทเฮารัน 2020 นะครับ อุดรไรเดอร์นะครับ ก็จะเป็นขบวนนำ นักวิ่งที่ จะออกจากเส้นสตาร์ท เช้าวันนี้ ตอนนี้ท่านนายอำเภอเพ็ญนะครับ ก็กำลัง ทำพิธีเปิด เพื่อที่จะปล่อยตัวนักวิ่ง
ที่มาร่วมงานท่านยกพนักงานพันทองครับสุดยอดครับต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามครับท่านไกรราชทองทวีครับข้าราชการครูบำนาญโรงเรียนสร้างหลวงสร้างคำท่านสังวานศาสีครับและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านด้วยครับปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับผมโอ้โหป๋าสุดยอดครับ ครับกราบเรียนท่านประธานในพิธีครับท่านดร.ณัฐพลวิถีนะครับวันนี้เป็นการกำหนดการวิ่งไทเฮา รับ 2020 นะครับครั้งที่ 1 ของจังหวัดอุดรธานีก็ว่าได้ครับเพราะเพิ่งเกิดวิ่งในปี 2506ก็ประมาณ 64 นะครับวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามเราได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมืองครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาต เรียนเชิญท่านไกรราชทองทวีครับข้าราชการบำนาญครับโรงเรียนบ้านสร้างคำสร้างหลวงสร้างคำครับผู้จัดการแข่งขันกล่าวความสำคัญความเป็นมาให้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินักวิ่งรับทราบครับ
ขอเรียนท่านดร.ณัฐพลวิถี ท่านนายอำเภอเพ็ญ แล้วก็ ท่านนายกสมาคมครูอำเภอเพ็ญท่านสวรรค์ศาสีท่านพุทธการพันทองนายกองค์การบริหาร เทศบาลตำบลบ้านธาตุนะครับ แล้วก็ ผู้รักสุขภาพนักกีฬาทุกท่านครับวันนี้จุดประสงค์นะครับจุดประสงค์การจัดงานไทเฮารันนะครับรายได้นะครับรายได้จะมอบให้กับเป็นทุนการศึกษาสำหรับเด็กยากจนทุกโรงเรียนในอำเภอเพ็ญประมาณ70กว่าโรงเรียนนะครับอันที่สองก็เพื่อส่งเสริมนะครับการกีฬานะครับอยากจะให้คนในอำเภอเพ็ญนะครับบ้านของผมเนี่ยนะครับมารักสุขภาพในการ วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับอันดับที่3ก็เพื่อดูนะครับทิวทัศน์นะครับหนองศรีเจริญของอำเภอเพ็ญนะครับแล้วตำนานบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหลของตำบลบ้านธาตุนะครับอันนี้กราบขอบพระคุณนักวิ่งทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณครูไกรลาศทองทวีเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติเล่าถึงความเป็นมาในการวิ่งครั้งนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการสังวาลศาสีนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
นะครับ
ประธานจัดงานกล่าวรายงานค่ะ
เรียนด้านนี้ด้วยก่อนมันจะปลอดภัย
ขอเชิญค่ะ
แต่ขออภัยนิดนึงครับเราอยู่พื้นที่นิดนึงครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
กราบเรียนท่านดร.ณัฐพงษ์วิถี นายอำเภอเพ็ญ ด้วยสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเพ็ญ และชมรมผู้เกษียณอายุราชการได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการวิ่งการกุศลไทยเฮารัน 2020 แด่น้องผู้ยากไร้ครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการ ส่งเสริมให้ข้าราชการบำนาญครูนักเรียนและประชาชนทั่วไปได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ และอีกทั้งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ไมตรีที่ดี ต่อไปเพื่อหารายได้ให้กับนักเรียนผู้ยากไร้ต่อไป ของโรงเรียนภายในสังกัดอำเภอเพ็ญ จึงได้จัดทำโครงการเดินวิ่งการกุศลไทยเฮารัน 2020 แด่น้องผู้ยากไร้ครั้งที่หนึ่งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ข้อหนึ่ง เพื่อนำรายได้จากการจัดกิจกรรม มอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กที่มีความประพฤติดีแต่มีความขาดแคลน ของโรงเรียนในสังกัดอำเภอเพ็ญ สองเพื่อเป็นการส่งเสริม การท่องเที่ยวของอำเภอเพ็ญ สามเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ บัดนี้ ได้เวลามงคลเลิกแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ดร.เกียรติยศ แก่คุณครูไกรลาศ มอบ ทองทวีพร้อมด้วย การจัดงาน และเปิดการแข่งขันกิจกรรมการวิ่งการกุศลไทยเฮารัน 2020 แด่น้องผู้ยากไร้ครั้งที่หนึ่ง ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับผมลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านสังวาล ศักดิ์ศรีและท่านกราชทองทวีครับ รับมอบถ้วยจากท่านประธานนะครับ
เชิญท่านนายกด้วยค่ะเชิญทุกท่านค่ะเชิญคณะกรรมการจัดงานทุกท่านค่ะ
ทุกท่าน ท่านนายกแล้วก็แขกผู้ เชิญครับเชิญครับถ่ายรูปร่วมกันก่อนครับต้องขออภัยทีมงานแป๊บนึงนะครับ
ท่าน ผู้จัดการคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ทีมนักวิ่งตอนนี้บอกว่าใกล้จะวิ่งแล้วนะ
ครับโอเคครับ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านดร.ณัฐพลวิถีนายอำเภอแหลมเพชรได้กล่าวเปิดงานและปล่อยตัวนักกีฬาขอเรียนเชิญครับผม
ครับท่าน นายกสมาคมครู อำเภอเพ็ญนะครับท่านคุณครูไกรลาศทองทวีท่านนายกเทศมนตรีพุทธการพันทองนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนที่รักการออกกำลังกายทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่ ทุกภาคส่วนของอำเภอเพ็ญนะครับได้เห็นความสำคัญ และจะช่วยเหลือนักเรียนที่มีความประพฤติดีแต่ยากจนของโรงเรียนภายในสังกัดอำเภอเพ็ญ โดยการนำของท่านคุณครูไกรลาศทองทวีนะครับ ถือว่าท่านให้ความสำคัญกับเยาวชนเป็นอย่างมาก นะครับ แล้วก็นอกจากที่วันนี้เราจะได้การออกกำลังกายแล้วยังถือว่าเป็นการ ส่งเสริมความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะของเราครับมีความรัก สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นอกจากนั้นเรายังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเพ็ญ ให้คนได้รู้จักอำเภอเพ็ญมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการบำนาญคุณครูนักเรียนและประชาชนทั่วไปได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อีกทั้งเป็นการเชื่อมความสัมพันธไมตรีที่ดีสนับสนุนการท่องเที่ยวต่างๆ นะครับข้าพเจ้าในฐานะประธานเปิดการแข่งขัน ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ เพื่อเยาวชนและประชาชนชาวอำเภอเพ็ญ และขออำนวยพรให้นักวิ่งทุกคนคณะกรรมการจัดงานรวมถึงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ทำงานอย่างราบรื่นและบรรลุตามที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ขอให้เกิดความปลอดภัย ครับในการวิ่งทุกๆคนนะครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นอนุดมมงคลเลิกแล้วข้าพเจ้าขอเปิดโครงการเดินวิ่งการกุศลไทเฮารัน 2020 แด่น้องผู้ยากไร้ครั้งที่ 1 ขึ้นณบัดนี้ครับ
ปรบมือดังๆให้กับท่าน